พระคัมภีร์เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่ให้ชีวิต บุคคลใดที่แสวงหาพระวจนะของพระองค์ ผู้นั้นจะมีความหวัง และมีความรักและมีความสันติสุขในชีวิตที่เป็นของประทานจากพระเจ้า วันนี้ผมจะพูดถึงพระธรรมมัทธิวบทที่ 8 ข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 22 ได้เขียนไว้ดังนี้ว่า ครั้นพระเยซูทรงเห็นประชาชนเป็นอันมาก มาล้อมพระองค์ไว้ พระองค์จึงตรัสสั่งให้ข้ามฟากไป ขณะนั้นมีธรรมจารย์คนหนึ่งมาหาพระองค์ทูลว่า อาจารย์เจ้าข้า ท่านไปทางไหน ข้าพเจ้าจะตามท่านไปทางนั้น พระเยซูจึงตรัสว่า หมาจิ้งจอกยังมีโพรงและนกในอากาศก็ยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ อีกคนหนึ่งในพวกศิษย์ของพระองค์มาทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ไปฝังศพบิดาข้าพระองค์ก่อน พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า จงตามเรามาเถิด ปล่อยให้คนตายฝังคนตายของเขาเองเถิด เหล่าธรรมจารย์ในสมัยนั้น เป็นพวกที่รู้เรื่องพระคำสั่งสอนของพระเจ้าดี และทุกคนให้เกียรติเหล่าธรรมจารย์ แต่มีเหล่าธรรมจารย์ที่ยังมีความสงสัยในองค์พระเยซูคริสต์ และก็ได้ทูลถามพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าข้า ท่านไปทางไหนข้าพเจ้าจะตามท่านไปทางนั้น เพราะว่าเหล่าธรรมจารย์เห็นว่าพระองค์เป็นผู้ที่มีคำสอนที่ดี เป็นผู้ที่รู้มีพระปัญญา และพระเยซูจึงตรัสว่าหมาจิ้งจอกยังมีโพรงและนกในอากาศก็ยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ องค์พระเยซูคริสต์กำลังชี้ให้กับเหล่าธรรมจารย์รู้ว่า พระองค์ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีที่ประทับ เพราะพระองค์มีที่ประทับบนสวรรค์แล้ว และพระองค์ไม่จำเป็นต้องมีภาระสิ่งอื่นใดบนโลก นั่นหมายถึงพระองค์เสด็จไปสั่งสอนที่ไหน พระองค์ก็นอนที่นั่น นี่เป็นความจริงที่องค์พระเยซูคริสต์กำลังชี้ให้เหล่าธรรมจารย์รู้ว่าการติดตามพระองค์นั้นไม่ใช่ติดตามทางฝ่ายโลก หรือติดตามเนื้อหนัง แต่อยากต้องการที่จะให้เหล่าธรรมจารย์นั้นได้รู้ถึงคำสั่งสอนที่แท้จริง คือการเป็นสาวกของพระองค์ ฉะนั้นองค์พระเยซูคริสต์มีสาวกหลายคนที่ติดตามพระองค์ไป และก็เป็นสาวกแท้คือประกาศคำสั่งสอนขององค์ผู้เป็นเจ้า นั่นหมายถึงพระบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์ให้ทุกคนนั้นออกไปประกาศพระนามของพระองค์ การติดตามองค์พระเยซูคริสต์นั้นหมายถึงว่าการติดตามและเชื่อฟังในพระองค์ รวมทั้งคำสั่งสอนที่พระองค์ได้สอนกับเราไว้ ในพระคัมภีร์ พูดต่อไปว่า อีกคนหนึ่งในพวกศิษย์ของพระองค์มาทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ไปฝังศพบิดาข้าพระองค์ก่อน พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าจงตามเรามาเถิดปล่อยให้คนตายฝังคนตายของเขาเองเถิด พระเยซูได้ตอบศิษย์คนนั้นว่า ปล่อยให้คนตายฝังคนตาย ของเขาเองเถิด องค์พระเยซูคริสต์รู้ดีนะครับว่ามนุษย์มีภาระ แม้กระทั่งภาระที่ฝังศพบิดา ฉะนั้น ผู้ใดที่จะติดตามพระองค์ ผู้นั้นก็จะพบพระองค์และพบสิ่งที่ดีที่มาจากพระเจ้า แต่หากถ้ามีภาระทางโลกแม้กระทั่งฝังศพบิดาพระองค์จึงตอบว่าปล่อยให้คนตายนั้นฝังคนตายนั่นหมายถึงเป็นเรื่องของโลกเป็นเรื่องของ คนที่ไม่มีชีวิต พระธรรมตอนนี้ชี้ให้เรารู้ว่า มนุษย์มีภาระบนโลกมากมายและละเลยในการแสวงหาพระเจ้า ละเลยในการที่จะติดตามพระองค์ ขอให้ท่าน ได้แสวงหาพระวจนะของพระเจ้าที่มีชีวิต และแสวงหาพระเจ้าเที่ยงแท้ที่สามารถช่วยให้ท่านรอดพ้นจากวิบัติรอดพ้นจากความผิดบาปได้นี่เป็นความจริงเพราะองค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้ช่วยรอดเพื่อช่วยท่านทั้งหลายจะได้รอดพ้นจากความชั่วร้ายและท่านจะเป็นผู้บริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพร
ในความอ่อนแอ ของข้า ข้าได้เห็นความเข้มแข็งของพระองค์ ในความล้มเหลวของข้า ข้าได้เห็นความเมตตาของพระองค์